ในหมู่บ้านอันเงียบสงบของจังหวัดเชียงรายวัดป่าสุขสันต์ตั้งอยู่อย่างเงียบสงบหลังเนินเขาเขียวขจีที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า และเสียงจักจั่นในยามค่ำคืนเส้นทางสู่ตัววัดเป็นเพียงถนนดินแดงแคบๆขนาบข้างด้วยต้นไม้ใหญ่ที่โอนเอ็นตามสายลมหากไม่ใช่คนในท้องถิ่นคงยากที่จะรู้ถึงการมีอยู่ของวัดแห่งนี้ วัดป่าสุขสันต์ไม่ได้มีศาลาการตระการตาไม่มีเจดีย์สูงตระหง่านหรือหลังคาที่ยกโค้งงามสง่าตามแบบวัดใหญ่ทั่วไป มันเป็นเพียงกลุ่มอาคารเล็กๆเรียบง่ายหลังคามุงกระเบื้องเก่าๆผนังปกคลุมด้วยมอสสีเขียว วัดและลานดินกว้างที่ล้อมรอบด้วยต้นโพให้ร่มเงาดอกไม้ป่านานาชนิดพลีบานแต้มสีม่วง และเหลืองให้ท้องฟ้าสดใส สำหรับผู้ที่เคยมาเยือนสถานที่แห่งนี้ ความรู้สึกสงบอันลึกซึ้งจะซึมซาบเข้าสู่จิตใจทำให้ไม่อยากจากไปผู้ก่อตั้ง และเจ้าอาวาสของวัดป่าสุขสันต์คือพระอาจารย์สุทธิสารอายุ เก้าสิบสาม ปีแม้จะสูงวัยรูปกายของท่านยังคงน่าเกรงขามร่างกายผอมบางเดินช้าๆด้วยความมั่นคงแต่ละก้าว และการประนมมือของท่านเต็มไปด้วยความสงบ และศักดิ์ศรีผิวหน้าที่ย่นยับ จากกาลเวลานั้นขัดแย้งกับดวงตาที่ใสราวผิวน้ำยามเช้าเปี่ยมด้วยความอ่อนโยน และสติปัญญาคำพูดของท่านไม่มาก แต่ทุกคำเปี่ยมด้วยความหมายลึกซึ้งราวสายน้ำเย็นฉ่ำผู้คนกล่าวว่าเพียงใด พ่อยินท่านสวดมนต์ครั้งเดียวจิตใจก็เหมือนได้รับการชำระล้างจากฝุ่นธุลีแห่งโลก พระอาจารย์สุทธิสารไม่ได้มาจากสำนักสงฆ์ที่มีชื่อเสียงว่ากันว่าสมัยหนุ่มท่านเดินทางไปศึกษาธรรมจากพระเกศอาจารย์ในวัดโบราณหลายแห่งก่อนจะเลือกที่ดินรกร้างแห่งนี้ เพื่อสร้างวัดป่าสุขสันต์ท่านไม่ได้แสวงหาชื่อเสียง หรืออำนาจเพียงมุ่งมั่น ปฏิบัติธรรมใช้ชีวิตเคียงข้างเสียงระฆัง และสายลมแห่งขุนเขาชาวบ้าน ในละแวกนั้น เริ่มจากความสงสัยกลายเป็นความเคารพในคุณธรรมความเรียบง่าย และจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาของท่าน สิ่งที่ทำให้วัดป่าสุขสันต์เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือการที่พระอาจารย์สุทธิสารรับเลี้ยงเด็กกำพร้ามากมาย ไม่มีใครรู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อใดแต่ทุกฤดูฝนเมื่อลมหนาวพัดผ่านชาวบ้านมักพบเด็กทารกถูกทิ้งไว้หน้าประตูวัดห่อด้วยผ้าขาดสีซีด พระอาจารย์ไม่เคยปฏิเสธเด็กเหล่านั้น ท่านโอบเด็กๆเข้าสู่อ้อมออุ่นร่างกายพวกเขาด้วยลมหายใจ และความรักวัดเล็กๆ แห่งนี้ค่อยๆ กลายเป็นบ้านของเด็กกำพร้าเกือบ ยี่สิบ คนเด็กๆ เติบโตอย่างมีวินัยเรียนรู้การสวดมนต์ตอนเช้า และเรียนหนังสือในยามเย็นพวกเขาไม่รู้จักพ่อแม่ที่แท้จริงแอ ต่อทุกคนเรียกพระอาจารย์ว่าหลวงตาด้วยน้ำเสียงเปี่ยมด้วยความรักและความเคารพ ชีวิตในวัดเริ่มต้นแต่เช้าตรู่เมื่อแสงแรก ยังไม่ทันส่องผ่านใบไม้เสียงระฆังวัดดังก้องท่ามกลางหมอกบางพระอาจารย์ตื่นตั้งแต่ตีสามกวาดลานวัดรดน้ำต้นไม้ และเตรียมอาหารเช้าง่ายๆเช่นข้าวต้มหรือข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริก หลังจากสวดมนต์ตอนเช้าท่านสอนเด็กๆเขียนอ่านโดยใช้แผ่นไม้เป็นกระดาน และถ่านเป็นปากกาเด็กๆเขียนตัวอักษรได้สวยงามราวมังกรโบยบินมีครั้งหนึ่งผู้มาเยือนทึ่งเมื่อเห็นเด็กชายวัยแปดขวบท่องบทสวดมนต์โบราณได้อย่างคล่องแคล่วถามว่า ใครสอนเด็กตอบว่าหลวงตาสอนครับหลวงตาบอกว่าการเรียนคือการฝึกจิตใจให้เป็นคน พระอาจารย์ไม่เพียงสอนหนังสือแต่ยังสอนเด็กๆให้รู้จักกตัญญูแบ่งปัน และนอบน้อมต่อความทุกข์ของผู้อื่นบทเรียนเหล่านั้นถ่ายทอดผ่านการกระทำเช่นการที่ท่านยกอาหารส่วนที่ดีที่สุดให้เด็กที่อ่อนแอการเย็บปะเสื้อผ้าเก่าให้เด็กๆหรือการนั่งเงียบๆข้างนกตัวเล็กที่ตกลงจากรังราวกับโอบกอดทุกชีวิตด้วยความรักเด็กๆรักท่านด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เมื่อท่านป่วยวัดทั้งวัดเงียบกริบเด็กๆรุมล้อมเตียงของท่านช่วยกันห่มผ้านวดเท้าหรือต้มน้ำร้อนดวงตาของเด็กๆเต็มไปด้วยความกังวลที่ผู้ใหญ่บางคนอาจไม่มีวันเข้าใจพระอาจารย์ยิ้มอ่อนโยนท่ามกลางอาการไอท่านกระซิบว่าตราบที่หลวงตายังมีลมหายใจหลวงตาจะปกป้องพวกเจ้า ชื่อเสียงของวัดป่าสุขสันต์และพระอาจารย์สุทธิสารแพร่กระจายออกไปชาวบ้าน และผู้ใจบุญจากเมืองใหญ่เริ่มมาเยือนนำข้าวสารน้ำมันผ้าเก่าหนังสือและซองบริจาคมาถวายพระอาจารย์รับของด้วยสองมือคำนับขอบคุณและแบ่งปันให้เด็กๆกับคนยากจนในละแวกนั้นท่านไม่เคยเก็บอะไรไว้เพื่อตัวเองชาวบ้านเล่าว่าถ้วยข้าวของท่านยังบิ่นปากรองเท้าคู่เก่าก็ขาดตั้งแต่หลายปีก่อนมีครั้งหนึ่งนักธุรกิจจากเมืองใหญ่เสนอสร้างวัดใหม่ให้ท่านเพียงยิ้มแล้วส่ายหน้าวัดไม่ใช่ที่อวดโลกวัดคือที่ให้คนหาความสงบหลังคามุงจากก็เพียงพอหากใจ คนยังสว่างคำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนหันกลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้น ในใจของชาวเชียงรายพระอาจารย์สุทธิสารคือสัญลักษณ์ของเมตตาธรรมอันไร้ขอบเขตกลางคืนเมื่อลมหนาวพัดผ่านหลังคากระเบื้องชาวบ้านยังเห็นเงาร่างผอมบางของท่านนั่งสมาธิในลานวัดท่ามกลางหมอกหนาวเย็นราวกับท่านแบกรับความทุกข์ของโลกนี้ด้วยจิตใจอันยิ่งใหญ่และวันแล้ววันเล่าวัดเล็กๆแห่งนี้ยังคงสว่างไสวด้วยแสงตะเกียงน้ำมันท่ามกลางความมืดมิดเสียงระฆังดังก้องและเด็กกำพร้าค่อยๆเติบโตภายใต้การดูแลของพระภิกษุชราผู้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หลังเทศกาลวิสาขบูชาวัดป่าสุขสันต์กลับคืนสู่ความเงียบสงบเสียงระฆังยามเช้าดังก้องท่ามกลางหมอกหนาเด็กๆวิ่งเล่นรอบลานวัดดวงตาเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาส่วนคุณสรัญญาสาวน้อยจากเมืองใหญ่เริ่มสัมผัสได้ถึงความสงบที่ไม่เคยพบในชีวิตเมืองอันวุ่นวาย การมาถึงของสรุญญาที่วัดแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอเติบโตในครอบครัวข้าราชการเล็กๆในกรุงเทพ และตั้งแต่เรียนด้านสังคมสงเคราะห์เธอฝันถึงการช่วยเหลือเด็กกำพร้าเมื่อได้อ่านบทความเกี่ยวกับวัดป่าสุขสันต์และพระอาจารย์สุทธิสารที่เลี้ยงเด็ก กำพร้ากว่า ยี่สิบ คนเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดอันลึกซึ้งหลังจากการติดต่อหลายครั้งท่านยอมให้เธอมาช่วยสอนเด็กๆเป็นเวลาสามเดือน วันแรกๆชีวิตในวัดดำเนินไปอย่างเรียบง่ายเสียงระฆังปลุกทุกคนในยามเช้าเด็กๆนั่งขัดสมาธิใต้ชายคาอ่านตัวอักษรทีละตัวสรุญญาค่อยๆจับมือเด็กๆสอนเขียนตัวอักษรอย่างอดทนมื้อที่เป็นข้าวเหนียวกับน้ำพริกหรือผักต้มเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบ่ายๆเธอช่วยเด็กๆรดน้ำต้นไม้และกวาดลานวัดตกค่ำสวดมนต์และร้องเพลงธรรมะจากส่วนลึกของหัวใจเธอรู้สึกเหมือนจิตใจได้รับการชำระล้างจากความวุ่นวายของเมือง แต่ท่ามกลางความสงบนั้นความสงสัยเล็กๆเริ่มก่อตัวในใจของสรุญญาเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยเช่นสายตาเลื่อนลอยของเด็กๆเมื่อถูกถามถึงอดีตคำตอบที่เหมือนถูกฝึกมาเช่นหนูถูกหลวงตาเก็บมาได้หน้าวัดแม่ทิ้งหนูไปหนูจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากวัดนี้คำตอบที่เหมือนกันราวกับถูกตั้งโปรแกรมไว้เธอเคยเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมเด็กที่ถูกสอนให้พูดตามคำสั่งและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอเริ่มสงสัยยิ่งสังเกตเธอยิ่งพบความเหมือนที่แปลกประหลาดระหว่างเด็กๆผิวสีเข้มจากแดดดวงตาลึกซึ้งการเดินที่มั่นคงเกินวัยและรอยยิ้มที่สงบนิ่งเห มือนพระอาจารย์สุทธิสารเธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นเพียงความบังเอิญหรือเด็กๆใช้ชีวิตด้วยกันมานานจนเลียนแบบกันแต่ความสงสัยนั้นค่อยๆเติบโตในใจเธอราวก้อนหิมะที่กลิ้งลงเขา บทที่สามเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย หนึ่งสัปดาห์หลังวิสาขบูชาคณะแพทย์อาสาจากเมืองมาถึงวัดเพื่อตรวจสุขภาพให้ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลคณะประกอบด้วยแพทย์และพยาบาลราวสิบคนพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์พื้นฐานระหว่างการตรวจสุขภาพเด็กๆคุณหมอชาติชายแพทย์ที่ดูเป็นมิตรและใจดีเสนอให้พระอาจารย์สุทธิสารว่าหลวงพ่อครับครั้งนี้เราขอเสนอตรวจเลือดเด็กๆฟรีเพื่อทำประวัติสุขภาพจะได้สะดวกหากต้องรักษาในอนาคตข้อเสนอนั้นได้รับการเห็นด้วยจากหลายคนรวมถึงสรุญญาเพราะการตรวจสุขภาพจะช่วยค้นพบปัญหาที่อาจมองไม่เห็นแต่เมื่อได้ยินคำว่าตรวจเลือดพระอาจ หาระสายหน้าช้าๆเสียงท่านนุ่มนวลแต่หนักแน่นขอบคุณหมอมากแต่เด็กๆยังเล็กร่างกายอ่อนแออาตมาไม่อยากให้เด็กต้องเจ็บตัวแม้เพียงเข็มเล็กๆขออภัยด้วย คำตอบนั้นทำให้คณะแพทย์ชะงักคุณหมอชาติชายพยายามชี้แจงแต่เมื่อเห็นพระอาจารย์ประนมมือและมองด้วยสายตาสงบเขาก็ยอมถอยสรุญญาเห็นฉากนั้นความสงสัยใหม่เริ่มก่อตัวในใจทำไมท่านถึงปฏิเสธเรื่องง่ายๆเช่นนี้ในเมื่อท่านให้ความสำคัญกับสุขภาพเด็กมาโดยตลอด หากกลัวเจ็บเข็มเล็กๆคงไม่ทำให้ท่านปฏิเสธรวดเร็วเช่นนั้นแต่เมื่อมองร่างผอมบางและดวงตาอ่อนโยนของท่านเธอก็ตำหนิตัวเองที่คิดไม่ดีคงเป็นเพราะท่านรักเด็กๆด้วยใจบริสุทธิ์ คืนนั้นเมื่อทุกคนหลับสนิทพระอาจารย์สุทธิสารชวนสรุญญาดื่มน้ำชาที่ระเบียงวัดใต้แสงจันทร์สีเงินร่างของท่านเหมือนละลายไปกับท้องฟ้าท่านรินน้ำชาใบเตยหอมกรุ่นให้เธอแล้วถามว่าสรุญญาคงไม่ชินกับชีวิตเรียบง่ายที่นี่ใช่ไหมเธอส่ายหน้าตอบอย่างจริงใจว่า ไม่เลยค่ะหนูรู้สึกใจสงบกว่าที่เคยท่านยิ้มดวงตาหยีลงเป็นเส้นบางแล้วเล่าถึงวันแรกที่สร้างวัดฤดูฝนที่หนาวเย็นเสียงไม้ตีระฆังในยามค่ำและเด็กทารกที่ถูกทิ้งหน้าวัดซึ่งท่านโอบกอดด้วยมืออันสั่นเทาเรื่องราวนั้นเรียบง่ายแต่จริงใจซึมซาบสู่ใจของสรุญ ญาราวหยดน้ำที่ค่อยๆซึมลงในดินแข็งเธอรู้สึกถึงความเหงาในน้ำเสียงของท่านชีวิตที่เต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์เสียงเด็กๆและกลิ่นกำยานเธอรู้สึกผิดที่เคยสงสัยท่านคิดว่าตัวเองช่างเลวร้ายที่ปล่อยให้ความคิดร้ายเข้ามาในสถานที่บริสุทธิ์แห่งนี้ คืนนั้นสรุญญายืนนานที่หน้าต่างเล็กๆมองแสงจันทร์ทอดยาวทั่วลานวัดเสียงระฆังดังก้องเป็นจังหวะราวหัวใจของสถานที่แห่งนี้เธอหลับตาสัญญากับตัวเองในใจว่าจะอยู่ที่นี่ปกป้องความบริสุทธิ์นี้ร่วมกับพระอาจารย์และเด็กๆโดยไม่รู้เลยว่าในขณะนั้นเธอกำลังก้าวเข้าไปในเขาวงกตแห่งความจริงที่ซึ่งแสงสว่างและเงามืดผสมผสานกันอย่างแยกไม่ออก บทที่สี่ความลับที่เปิดเผย วันเวลาผ่านไปชีวิตในวัดดูเหมือนกลับสู่ความปกติเสียงระฆังยังดังทุกเช้าเด็กๆวิ่งเล่นและพระอาจารย์ยังสวดมนต์ใต้หลังคาศาลาที่ปกคลุมด้วยมอสแต่ใต้ความสงบนั้นคลื่นใต้น้ำเริ่มก่อตัวคุณหมอชาติชายผู้เก็บตัวอย่างเลือดของพระอาจารย์และเด็กชายศักดิ์ชัยไว้หลังจากครุ่นคิดอยู่นานตัดสินใจส่งตัวอย่างไปยังห้องปฏิบัติการส่วนตัวในเมืองโดยไม่บอกใครเขารู้ว่าหากความสงสัยของเขาไม่ถูกต้องการกระทำนี้อาจเป็นการดูหมิ่นพระภิกษุที่ทุกคนเคารพแต่หากถูกต้องความจริงนี้ต้องถูกเปิดเผยก่อนจะสายเกินไป ผลตรวจ ดี เอ็น กลับมาภายในหนึ่งสัปดาห์เมื่อคุณหมอชาติชายเปิดซองเอกสารมือของเขาสั่นเทาผลการวิเคราะห์ยืนยันว่าพระอาจารย์สุทธิสารและเด็กชายศักดิ์ชัยมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดโดยตรงในฐานะบิดาและบุตรด้วยความน่าจะเป็นสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขานั่งนิ่งในห้องทำงานเล็กๆแสงแดดยามเย็นส่องผ่านหน้าต่างเป็นลำแสงจางๆวัดป่าสุขสันต์ที่เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในสายตาชาวเชียงรายซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวเขาตระหนักว่าความจริงนี้ไม่ควรเก็บไว้เพียงคนเดียวแต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยโดยพลการเขาต้องการคนที่รอบคอบและกล้าหาญพอที่จะตามหาความจริงต่อไป หลังจากครุ่นคิดหลายคืนคุณหมอชาติชายติดต่อนายวรินทร์นักข่าวอิสระที่มีประสบการณ์และชื่อเสียงด้านความเฉียบคมวรินทร์รับข้อมูลในยามค่ำและเดินทางสู่เชียงรายทันทีเขาไม่เข้าไปในวัดทันทีแต่พักในโรงแรมเล็กๆใกล้หมู่บ้านปลอมตัวเป็นชาวพุทธที่มาเยือนวัดเพื่อสังเกตการอย่างเงียบๆเขารู้ว่าการเคลื่อนไหวที่ผลีผลามอาจทำให้ผู้ที่ซ่อนความจริงไหวตัววรินทร์สังเกตว่าเด็กๆในวัดส่วนใหญ่โกนศีรษะหรือไว้ผมสั้นมากตามธรรมเนียมการบวชทำให้การเก็บตัวอย่างเส้นผมเพื่อตรวจ ดี เอ็น ไม่เป็นไปได้เขาคิดวิธีที่ง่ายแต่ชาญฉลาดนั่นคือเก็บตัวอย่างน้ำลายเช้าวันหนึ่งหลังสวดมนต์เขาจัดงานเลี้ยงเล็กๆให้เด็กๆด้วยขนมเค้กและน้ำผลไม้เด็กๆตื่นเต้นกับของหวานที่หาได้ยากในชีวิตประจำวันวรินทร์ช่วยเก็บขยะหลังงานเลี้ยงขณะที่เด็กๆเล่นสนุกเขาเก็บหลอดดูดน้ำที่เด็กๆใช้แล้วใส่ถุงแยกตามชื่อเด็กที่เขาจดไว้น้ำลายที่ติดหลอดเพียงพอสำหรับการวิเคราะห์ เอ ดี เอ็น โดยไม่ต้องใช้วิธีซับซ้อนทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติราวกับเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยง คืนนั้นวรินทร์นั่งในห้องพักมองหลอดดูดน้ำที่เรียงบนโต๊ะแสงไฟสลัวทำให้หลอดเล็กๆเหล่านั้นดูหนักอึ้งราวแบกความลับนับพันเขาส่งตัวอย่างไปยังห้องปฏิบัติการที่เชื่อถือได้หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผลตรวจกลับมาผลยืนยันว่าน้ำลายของเด็กเกือบทั้งหมด มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับพระอาจารย์สุทธิสารด้วยความน่าจะเป็นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วรินทร์นั่งนิ่งมือสั่นเล็กน้อยความจริงอันโหดร้ายนี้เติบโตเงียบๆในวัดอันเรียบง่ายแห่งนี้มานานหลายปีเขารู้ว่าเอกสารในดีเอ็นเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอเขาต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมต้องเข้าใจว่าพระ อาจารย์ปกปิดความจริงนี้ได้อย่างไร และที่สำคัญต้องปกป้องเด็กๆผู้บริสุทธิ์จากความผิดของผู้ใหญ่ ในช่วงต้นฤดูร้อนของเชียงรายแดดร้อนระยิบ และฝุ่นแดงฟุ้งกระจายตามลมวัดป่าสุขสันต์ยังคงดูสงบแต่คลื่นใต้น้ำเริ่มปรากฏข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดจากคำกระซิบในตลาดเด็กๆในวัดเป็นลูกของหลวงตาทั้งนั้น ข่าวลือเติบโตอย่างรวดเร็วมีการพูดถึงหลักฐานในดีเอ็น และเรื่องราวที่ว่าแม่ของเด็กบางคนเป็นอาสาสมัครสาวที่มาสอนในวัดชาวบ้านเริ่มสงสัยในตัวสรุญญาภายในไม่กี่วันเรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วเชียงรายชาวบ้านแห่กันมาที่วัด ดาบ้างด้วยความอยากรู้บ้างด้วยความโกรธแค้นบ้างด้วยความสงสาร หน้าประตูวัดเต็มไปด้วยผู้คนเสียงตะโกน และคำถามดังสนั่นหลวงตาต้องออกมาชี้แจง หลอกลวงชาวบ้านมานานแค่ไหนแล้ว สรุญญากลายเป็นเป้าสายตา เมื่อมีคนตะโกนว่าเธอคือแม่ของเด็กคนหนึ่งเธอหน้าซีดพยายามปฏิเสธ ฉันเป็นแค่อาสาสมัคร แต่เสียงของเธอจมอยู่ในความโกลาหลมีคนกล่าวหาว่า พระอาจารย์ใช้ยาเสน่ห์หรือยาสลบล่อลวงหญิงสาวที่มาวัดสรุญญารู้สึกเหมือนถูกถลกผิวต่อหน้าผู้คนเด็กๆจับมือเธอแน่นตัวสั่นด้วยความกลัว พระอาจารย์สุทธิสารเดินออกมาด้วยไม้เท้ารูปกายผอมบางเหมือนจะล้มลงในแดดจัดท่านประนมมือคำนับฝูงชนด้วยสีหน้านิ่งสงบไม่มีคำแก้ตัวใดๆคณะทำงานจากตำรวจหน่วยศาสนาและหน่วยงานท้องถิ่นมาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้นพร้อมรถยนต์ราชการผู้คนยิ่งแออัดสายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้และความโกรธเจ้าหน้าที่ประกาศผ่านโทรโข่งว่าตามคำร้องทุกเราจะตรวจสอบการดำเนินงานของวัดป่าสุขสันต์อย่างละเอียดขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือบรรยากาศตึงเครียดราวกับพายุใหญ่กำลังจะระเบิดการสอบสวนเริ่มขึ้นทันทีวัดถูกปิดชั่วคราวเอกสารและหลัก ฐานถูกยึดชาวบ้านรวมตัวหน้าประตูวัดด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยการตรวจสอบพบว่าวัดป่าสุขสันต์เป็นวัดที่ไม่ได้รับการรับรองจากสำนักพุทธศาสนาดำเนินการอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแต่ประเด็นสำคัญคือเด็กๆเหล่านี้มาจากไหนใครคือแม่ของเด็กและทำไมเด็กจำนวนมากถูกทิ้งที่วัดแห่งนี้ ตำรวจเริ่มสืบสวนอย่างลับๆตรวจสอบบันทึกการอยู่อาศัย และข้อมูลของแม่ชีที่เคยมาปฏิบัติธรรมในพื้นที่เชียงรายในรอบ ยี่สิบ ปีจากเอกสารเก่าๆพบชื่อของหญิงสาวหลายคนที่เคยมาวัดส่วนใหญ่เป็นสาวบ้านนอกยากจนการศึกษาน้อยและมักหายตัวไปหลังจากอยู่ที่วัดได้ไม่นานบางคนย้ายไปวัดอื่นบางคนหายไปโดยไม่มีร่องรอยผู้ที่ถูกติดต่อปฏิเสธที่จะพูดถึงช่วงเวลาที่วัดป่าสุขสันต์บางคนมีท่าทีหวาดกลัว แม่ชีธัญลักษณ์ซึ่งปัจจุบันจำวัดที่จังหวัดใกล้เคียงเป็นพยานสำคัญเธอเล่าด้วยความลังเลว่าเมื่ออายุ ยี่สิบ กว่าๆเธอมาขอจำวัดที่วัดป่าสุขสันต์ช่วงแรกทุกอย่างสงบแต่ต่อมาเธอและแม่ชีสาวคนอื่นๆเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเช่นการสวดมนต์ตอนดึกที่มีเพียงพระอาจารย์และแม่ชีสาวสองสามคนการสอนธรรมะส่วนตัวที่ยืดเยื้อถึงค่ำคืนและน้ำชาที่มีกลิ่นแปลกทำให้มึนงงบางคืนเธอตื่นขึ้นมาในสภาพสับสนเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ชีคนอื่นๆมักเงียบหรือร้องไห้เงียบๆและค่อยๆหายไปจากวัดเด็กทารกเริ่มปราก หากฏโดยไม่มีใครรู้ที่มา คำให้การของแม่ชีธัญลักษณ์ทำให้คณะสอบสวนตื่นตระหนกหากเป็นจริงเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การหลอกลวงทางศาสนาแต่เป็นอาชญากรรมที่มีระบบระเบียบดำเนินต่อเนื่องมาหลายปีภายใต้หน้ากากของความศักดิ์สิทธิ์คณะสอบสวนตั้งทีมพิเศษเพื่อตรวจสอบทั้งการดำเนินงานที่ผิดกฎหมายของวัด และข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงกว่านั้นรวมถึงการล่วงละเมิดและอาชญากรรมทางเพศ ข่าวการสอบสวนแพร่กระจายอย่างรวดเร็วชาวบ้านจากเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงแห่มาที่วัดโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยโพสต์ที่มีหัวข้อดึงดูดเช่นความลับน่าสะพรึงกลัวภายใต้ผ้าเหลืองหรือหลวงตาหรือนักหลอกลวง บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้นเมื่อคณะทำงานจัดการประชุมสาธารณะที่ลานวัดพระอาจารย์สุทธิสารนั่งนิ่งบนบันไดศาลาฝูงชนตะโกนคำถามและคำด่าทอบางคนเรียกร้องให้รื้อวัดทิ้งสรุญญายืนปกป้องเด็กๆที่ร้องไห้ด้วยความกลัวเธอมองพระอาจารย์ซึ่งนั่งนิ่งดวงตาปิดราวกับสวดมนต์ให้ตัวเอง หัวหน้าคณะสอบสวนอ่านผลการตรวจสอบเบื้องต้นวัดป่าสุขสันต์ดำเนินการโดยผิดกฎหมายไม่ขึ้นทะเบียนกับสำนักพุทธศาสนาการเลี้ยงดูเด็กไม่เป็นไปตามกฎหมายและมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างพระอาจารย์และเด็กๆเสียงโห่ร้องดังขึ้นบางคนพยายามบุกเข้าไปในวัดตำรวจต้องตั้งแนวป้องกันความโกลาหลแพร่ขยายสรุญญารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา บทที่แปดผู้ให้กำเนิดชีวิต ท่ามกลางความโกลาหลรถตำรวจมาถึงหน้าวัดหัวหน้าทีมสอบสวนอ่านคำสั่งจับกุมนายสุทธิสารวงศกุลขอให้ท่านตามไปเพื่อสอบสวนพระอาจารย์ลุกขึ้นช้าๆเดินไปยังรถด้วยท่าทางสงบแต่ก่อนขึ้นรถท่านหันหน้ากลับมาเผชิญหน้ากับฝูงชนเสียงของท่านดังก้องราวระฆังพวกเจ้าคิดว่าข้าทำผิดคิดว่าข้าเป็นมารร้ายแต่พวกเจ้าเคยเข้าใจหรือไม่ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลใครให้สิทธิพวกเจ้ามาตัดสินเมื่อตัวพวกเจ้าก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวและการหลอกลวง ท่านหยุดชั่วครู่ดวงตาสว่างวาบข้ามิได้สร้างบาปข้าสร้างชีวิตข้ามิได้เอาอะไรจากโลกนี้ข้าเพียงให้ที่นี่ข้าคือสะพานที่นำวิญญาณอันแตกสลายมาสู่การมีชีวิตหากพวกเจ้าเรียกว่านี่คือบาปพวกเจ้าก็คือผู้ทำบาปที่หันหลังให้กับชีวิตตั้งแต่แรกคำพูดนั้นทำให้ฝูงชนชะงักบางคนเริ่มลังเลวรินยืนอยู่ในฝูงชนรู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวในคำพูดของท่านราวกับสามารถบิดเบือนความจริงได้ พระอาจารย์ก้าวขึ้นรถมองกลับมาที่วัดเป็นครั้งสุดท้าย พวกเจ้าจะล่ามร่างข้าได้ แต่ล่ามวิญญาณที่ข้าสร้างไม่ได้รถเคลื่อนตัวออกไปฝุ่นแดงฟุ้งกระจายภาพของวัดป่าสุขสันต์ค่อยๆเลือนหายในแสงตะวันสีเลือด บทที่ เก้า เด็กๆผู้ไร้ที่พึ่ง หลังการจับกลุ่มวัดป่าสุขสันต์เงียบงัน ไม่มีเสียงระฆังไม่มีเสียงสวดมนต์เด็กๆนั่งขดตัวในมุมลานวัดดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสรุญญาโอบกอดเด็กๆแต่ตัวเธอเองก็รู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจชาวบ้านเริ่มกระจายตัวแต่ยังมีผู้คนมาสอดส่องถ่ายภาพและนินทาวัดที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของเมตตากลายเป็นเพียงซากของความศรัทธาที่แตกสลาย หน่วยงานท้องถิ่นเข้ามาดูแลเด็กๆจัดทำเอกสารใหม่ และเตรียมย้ายเด็กไปยังศูนย์สงเคราะห์เด็กๆเก็บข้าวของเพียงเล็กน้อยเช่นสมุดเก่าและผ้าขามขาดสรุญญายืนมองเด็กๆขึ้นรถบัสเธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธอในตอนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเด็กๆตลอดไปเธอสามารถกลับกรุงเทพทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแต่ใครจะอยู่เคียงข้างเด็กๆในโลกที่โหดร้ายนี้ เธอเลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อเด็กๆและเพื่อหัวใจของเธอเอง บทที่สิบการเริ่มต้นใหม่ ฝนตกไม่ขาดสายในเชียงรายราวกับจะชำระล้างความมืดมิดถนนดินแดงกลายเป็นโคลนวัดป่าสุขสันต์เงียบงันราวซากปรักหักพังหน่วยงานท้องถิ่นจัดทำโครงการช่วยเหลือเด็กๆนำพวกเขาไปยังศูนย์สงเคราะห์ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเด็กๆได้รับการดูแลทางการแพทย์เสื้อผ้าใหม่ และโอกาสทางการศึกษาชาวบ้านเริ่มบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือเด็กๆความโกรธค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเห็นใจ สรุญญาเซ็นเอกสารเป็นผู้ดูแลเด็กๆโดยสมัครใจเธอมองเด็กๆขึ้นรถบัสผ่านหน้าต่างที่พร่ามัวจากฝนเธอเห็นวัดเล็กลงเรื่อยๆจนกลายเป็นจุดเล็กๆที่ขอบฟ้าเธอรู้ว่าความรักความผิดพลาดและความหวังที่เคยมีที่นี่จะอยู่ในใจเธอและเด็กๆตลอดไป ที่ศูนย์สงเคราะห์เด็กๆเริ่มปรับตัวเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งเด็กชายศักดิ์ชัยเขียนตัวอักษรด้วยปากกาใหม่เด็กหญิงอรจิรานั่งกอดตุ๊กตาใหม่สรุญญามองเด็กๆด้วยความรู้สึกเจ็บปวดปนสุขเธอรู้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญความทรงจำอันเจ็บปวด แต่โอกาสใหม่นี้คือแสงสว่างที่พวกเขาสมควรได้รับ ใต้ต้นโพธิ์ที่ปลูกใหม่ในศูนย์มีป้ายไม้เล็กๆเขียนว่าที่ใดมีความศรัทธาที่นั่นมีความหวังสรุญญานั่งลงใต้ต้นไม้มองท้องฟ้าผ่านใบไม้เขียวขจีและกระซิบกับตัวเองว่าเราจะไม่ยอมแพ้เราจะเติบโตจากซากปรักหักพัง และในระยะไกลเสียงระฆังวัดที่เงียบไปนานราวกับดังก้องอยู่ในสายลมเป็นจังหวะที่เงียบงันแต่ไม่มีวันลืมเลือน